เรื่องที่ Thailand Countdown ของ ICONSIAM ก่อนเป็นไงบ้างกับงานนี้สำหรับ Pit Babe
ก็ต้องขอบคุณทาง ICONSIAM ก่อนนะครับที่เป็นเกียรติคือพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีส่วนร่วม ได้มาโชว์ในงานงานนี้นะครับแล้วก็
ใช่
อยากให้ทุกคนมาสนุกแล้วก็เขาน์ดาวน์ข้ามปีไป
enjoy ไปด้วยกัน
พร้อมๆกันนะครับ
ครับ ทางพวกเราก็จะแบบตั้งใจซ้อมแล้วก็จะทำโชว์ออกมาให้ดีครับผม
เอาตรงถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่สำหรับพวกเรามากๆ แล้วก็การที่ Pit Babe เนี่ยได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นโชว์ใหม่ แน่ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่อลังการกว่าเดิม พวกเราก็จะตั้งใจมากกว่าเดิมแล้ว
อ่า
สุดความสามารถของพวกเราแล้วกัน
หวังว่าจะมาสนุกด้วยกันเยอะๆครับ
เขาเรียกว่านักแสดงที่เต้นได้
อ้าวผมว่าไงผมว่าไง
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นอยู่แล้ว โอ้โห น่าจะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเรา
ใช
ตอนนี้
่
เป็นแบบ ครั้งแรก เป็นเวทีเขาระดับโลกเขาดาวเขาระดับโลกแล้วเรามายืนกันประมาณ
แน่นอนแน่นอน
12 คนนะครับ เราไม่ได้มากันแค่นี้
เออ
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะสนุกแค่ไหนครับ
ครับ
เมื่อกี้ได้นั่งฟัง line up ของงาน
ครับ
เขาดาวไปความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับว่ามันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหนสำหรับ
เห็นแล้วครับ
เขาดาวที่ ICONSIAM
ก็เอาตรงๆผมก็ได้มาร่วมเขาน์ดาวน์ที่นี่หลายครั้งแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่มาเขาน์ดาวน์ที่เนี่ยก็ต้องมาดูพลุ
อืม
แล้วก็เขาก็จัดงานอลังการทุกครั้งนั่นแหละ แล้วก็ครั้งนี้มีพี่ลิซ่ามาด้วย
ใช่
อ่า
ยิ่งเลือดเข้าไปอีกยิ่งปังไปอีก
ตื่นเต้นมาก
แล้วพี่นัทเขาตื่นเต้นที่ได้ เหมือนได้ขึ้นด้วยกันแล้วกัน
ห้างแตกแน่
เพราะว่า เขาเป็นครั้งแรกเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็ขอแบบ
ครั้งแรก
ครับผม
เราต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรขนาดไหนความพร้อมขนาดไหนครับสำหรับงานนี้
ก็เมื่อวานเลิกตีหนึ่ง
อ่ายังไง
ก็
ซ้อมหนักครับ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังซ้อมเพื่องานของพวกเราด้วย Level Up
ครับ
ท
อีกี่
กำลังจะ
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้
ครับผม
ก็เป็นโชว์ใหม่ของพวกเรา แล้วก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเรา แล้วก็จะมี MV ด้วยที่จะปล่อยเร็วๆนี้ครับผม
ก่อนเข้ารายละเอียดของ line up ของ Pit Babe กันก็คือเรื่อง line up ของพี่เอาฝากงานนี้ก่อน
จะฟังงานนี้โอเคโอเค
ฝากงาน ชวนทุกคนมาร่วมงานเขาดาวที่ไอคอนสยาม
ก็พวกเราไม่ใช่แค่4คนนะครับพวกเราทั้ง12คนนะครับ Pit Babe ก็เต็มที่มากๆนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับโชว์ของพวกเรานะครับอยากให้มาร่วมสนุกไปด้วยกันเยอะๆนะครับ
โอเควันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้ว
ครับ
ใช่
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับเรื่องแอปของ Pit Babe
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์ดี
ไม่เก่งเรื่องตัวเลขเลยพี่หนุ่ม <laughs> เราพวกเราก็เต็มที่เราเต็มที่แบบ
นัดยังไง
เราก็ตั้งใจซ้อมกันอย่างเต็มที่ก็คือด้วยความที่พอมันเป็น Level Up แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ทุกโชว์อย่างเงี้ยครับเราก็คาดหวังว่าจะให้แฟนๆที่มาดูอะสนุกไปกับพวกเราให้ได้มากที่สุดแล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศการ
อืม
Level Up ของพวกเรา
ก็หวังว่าทุกคนที่ได้มาในวันนั้นเนี่ยก็จะได้รับถึงความ level up นะพวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แล้วก็เพลงเนี่ยมันก็เป็นเพลงที่เร็วขึ้นแล้วก็ใหม่ขึ้น และทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบการเต้นใหม่ choreograph ใหม่มีโซฟี่เข้ามาช่วยทำ choreograph ให้เราระดับโลกเลย
อ่า
แต่พวกเราเนี่ยก็เป็นแบบนักแสดงเต้นได้ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับผม
ได้ครับเต็มที่อยู่ครับ
เต็มที่เต็มที่ครับ
ครับผม
ที่จริงแล้วตอนนี้คือเราน่าจะพร้อมกันเกือบ100%แล้วแหละนะสำหรับความพร้อมของทุกคน
ก็
คิดว่า
เอาเป็นว่าพร้อมพร้อมครับพร้อมมากๆแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเก็บแบบลายเต้นอะไรนิดหน่อยแล้วก็เก็บโชว์ที่เป็นโชว์เดี่ยวของบางคนที่มี
อ่า
spoil ไปแล้วอะไรหรือเปล่า <laughs> This is me อะไรเนี่ย
แสดงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์ที่ซ่อนมาเยอะแน่นอนสำหรับ
เยอะแต่ว่าบอกไม่ได้พี่หนุ่มเยอะแต่บอกไม่ได้จริง
บอก
แล้วหนูอ่ะหนูมีอะไรของ
หนูมีอะไร
อ่า
หนูก็มีนะพี่ได้ยินมา
มีความรักให้กับแฟนๆทุกคน
เออหัวใจอยู่ข้างไหน
ว้าว
ฮะ หัวใจอยู่นี่ไงหัวใจให้อยู่กับแฟนๆหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ อ่า โอเค
มันจะต้องมี part โชว์รวมแล้วก็ part โชว์เดี่ยว part โชว์คู่อะไรอย่างเงี้ยฮะเราแบ่งกันยังไงฮะเรา support กันยังไง
ก็ตอนนี้นอกจาก จะเป็นคู่ของซีรีส์ด้วยเนี่ยเราจะมีเป็น part ของ unit ที่นำเด็กๆที่มีความสามารถทางด้านการเต้นหรือว่าการร้องแรปอย่างเงี้ยมารวมกัน
ชอบ
นะฮะ
ก็จะเป็น unit ที่ตั้งขึ้นมาอีก unit หนึ่งครับ ที่จะเปิดตัวในวันนั้นแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใครแต่แฟนๆเขาเห็นเดากันอยู่
ๆพอจะเดากัน
ได้ยินเพลงกันไปแล้วบ้าง
ใช่มี spoil ไปแล้วครับ
แต่ก็มีเพลงใหม่หลายเพลงเหมือนกัน
เพลงใหม่เพลงใหม่เยอะ
มีเพลงใหม่เพียบ
อ่า
นี่มันเดียว
กี่เพลงทั้งหมดเพลงใหม่ที่เราจะได้ฟังกันสำหรับ
อุ้ย
เออ
219เพลงค่ะ
ก็เยอะอยู่ก็ทำใหม่เยอะคือพี่ชอนเนี่ยเขาโยนโจทย์ไปให้
อ่า
พี่ดอทคนที่ทำเพลงเนี่ย
อ่า
ทีเดียวคือแบบ10กว่าเพลงรวมทุกอย่างเลยนะทั้งซีรีส์ทั้งอะไรด้วย
อ่า อ่า
10-20กว่าเพลงอ่ะก็เยอะมาก
อ่า มีเพลงเดี่ยวบ้างไหมฮะ
มีครับมีแน่นอนมีแน่นอนทั้ง
คุณมีเพลงเดี่ยวหมดเลยเหรอนั้นมีเพลงเดี่ยวไหม
คุณก็พูดไปเถอะเขาเดาได้หมดแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกพี่หนุ่มไม่มีใครรู้หรอกพูดไม่ได้เดี๋ยวพูดเราไม่เซอร์ไพรส์
เออ เออ เออแต่ต้องหลายคนอาจจะลุ้นเพลงของนัทกับเอก
ครับ
มีไหมมีไหม
มีไหม เออ
ก็
ก็พี่พูด
อาจจะมีในท่านขุน
อ่า
ต้องรอติดตามดูในท่านขุนไง
คือ Pit Babe Anniversary เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันของ Pit Babe ในครบรอบ1ปี แฟนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับ Pit Babe 100%ที่จริงมันเป็นการกลับมาที่แบบเป็นการต่อยอดของแต่ละคนด้วยอาจจะมีโชว์ต่างๆของซีรีส์เรื่องอื่นที่แฟนๆที่นักแสดงเนี่ยได้ไปแตกแยกทำกัน
หลายคนคาดหวังแล้วถ้าเธอพูดอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่า spoil แล้วกันเพราะมันใกล้ละใกล้
อาจจะได้เห็นโชว์อาจจะ
ใช่ใช่
ถึงวันละ
ได้เห็นโชว์ของท่านขุนไหมคะ
ใช่ใช่ ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการ level up ก็คือเป็นการต่อยอดของพวกเราทั้ง 12 คนเนาะก็ดูกันไปว่าแต่ละคนจะต่อยอดแล้วก็จะ
อ่า
ตอบไม่ตรงคำถามเอาใหม่
level up กันไป แบบไหน พูดได้แค่นี้แหละ
อ่ะล่าสุดภูกับพาเวลเพิ่งไปขึ้นเวทีมีเนยมา
อ่าน้องเนยน้องเนย
อ่าเป็นไงบ้างฮะ
น่ารักเขิน
น่ารัก
เห็นเมื่อวานบทคิดถึงอยู่นะ
<laughs> น้องเนย
น้องเนยน่ารักก็
เป็นไงบ้างภูลูกเราชื่อเราเนี่ยก็หมีเหมือนกันนะภู
ก็
เออ
เรียกได้ว่าหมีภูเจอน้องเนย
เป็นไงวันนั้นสนุกไหม
เลย
สนุกน้องเขาน่ารักมากโอ้โหอะเอาจริงแบบ น่ารักทุกตรงอ่ะแบบ
น่ารักที่สอง
ทุกท่าที่เขาทำอ่ะมันมีแบ่บ
ใช meaning
เออ
ที่แบบน่ารัก <laughs> คือวันนั้นเป็นเหมือนเป็นโชว์แรกที่พวกเราได้ไปถือว่าร่วมงานกับศิลปินสาวสวยอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็อายุน้อย
อายุน้อยด้วยนะ
<laughs> อายุน้อยที่ดังมากด้วย
เต้นเก่งด้วยบอกเลยว่าคอนเทนต์นี่เขาดูทีเดียวได้หมดเลย
ใช่ คือ ใช่วันนั้นเราเอาคอนเทนต์ไปให้เขาว่าเราขอทำคอนเทนต์ หน่อยได้ไหมครับแล้วเราก็ไปโชว์ให้เขาดูแล้วน้องเขาแกะ เขาดูครั้งเดียวเขาขอดูครั้งเดียวแล้วเขาแกะเลยทีดีทาดานี่คือเต้นได้เลยแต่น้องเต้นแบบเมราด้วยนะแบบมุมแบบ TikTok ด้วยสุดยอดจริงๆสนุกครับสนุก
เป็นไงได้เขาเรียกนะได้ฮิวใจไหมคะพอได้เจอน้องแล้วเออ
แน่นอนแน่นอน วันนั้นก็สนุกได้ฮิวใจเหมือนได้ไปเจอ main ตัวเองแหละแล้วก็คือเราเคยไปดูเขา แล้วแบบได้มาร่วมงานด้วยกันมันก็ถือว่าเป็นอีก milestone หนึ่งของชีวิตผมแล้วกันสนุกมาก
คุยกับน้องได้ใช่ไหมครับ
คุยได้
เออน้องว่าไงบ้าง
ที่จริงถ่าย
น้องรู้จัก Pit Babe นะ
น้องรู้จักวันนั้นอ่ะ เอาเลยเหรอ ไม่ตอนซ้อมอ่ะคือผมเข้าไปแล้วน้องเขาทำท่าแบบนี้ทำอย่างนี้แล้วเขาทำแง่นแง่นแง่น
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์โรเซ่โรเซ่
เขาบอกว่ารู้แล้วผมถามว่าขี่มอเตอร์ไซค์เหรอเขาบอกใช่แล้วเขาผมถามว่ารู้จักโรเซ่ไหมเขาบอกแล้วเขาถามว่าไปขี่ด้วยกันไหมเขาบอกงึ้นอย่างนี้ น่ารักน่ารัก
จริงไหมคะหลายๆคนพอร่วมงานกับน้องหมีเนยก็จะกลายเป็นสามขวบเหมือนกันเออจะมีความ
ใช่ครับ อะไรพี่นัท
อะไร
แรงนะเราอ่ะ ผู้จัดการ
นัดก็เจ็บคอแล้ว
อีกรอบ นั่นแหละสนุกสนุก
อย่างนัดกับปิงอยาก
นี่ซีรีส์คุณจะมาแล้วเร็วๆ
อ่า
อยาก
นี้
ก็เป็นยังไงบ้างไหมเออ
ครับ มีโอกาสก็อยากไปเจอครับ
เออแต่ก็คือก็ติดตามผลงานน้องเหมือนกันใช่ไหม
ครับติดตาม น่ารักไหมไม่รู้เพลงล่าสุดนี่เดี๋ยวรอดูใน TikTok พาเวล
หิวใจหิวใจถ่ายไปแล้วอย่ารอลงเลย
เราดูใน TikTok พาเวลได้เลย
ใน part ของซีรีส์คู่เราบ้างค่ะ
เออเป็นไงบ้าง
หลายๆคนรอดู
ครับแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดกล้องเต็มที่แล้วครับเร็วๆนี้แล้ว
ใกล้แบบจริงๆด้วยนะ
ใกล้มากๆใกล้
ครับ
ใกล้
มาก
เตรียมพร้อมอะไรยัง
แบบจริงๆ
ตอน
ไงกันบ้าง
ใกล้แบบไม่เม็ด
ที่ผ่านมาเหมือนกับแบบอาจจะต้องแบบทุ่มเทเวลากับ กำลังในทางด้านของ Level Up แต่ว่าพอ Level Up เสร็จปุ๊บก็จะเตรียมตัวเปิดกล้อง
ๆลุยกันต่อเลยทันที
ใช่
ต้องฟิตร่างกายอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โหคนนี้เขาแบบ
ตลอดครับ
แต่ส่วน
โอ้โห
ตัวใหญ่ขึ้นมาก
ก็ฟิตร่างกายอยู่ตลอดเพื่อให้แบบว่าร่างกายพร้อมกับหลายๆอย่างอากาศร้อนสภาพอารมณ์
อืม
ครับหลายๆอย่าง
สภาพอารมณ์แปลกๆปะ
อะไรนะ
เข้าใจอากาศมันร้อนการ
ในการแสดงทางการแสดง
อ๋อ
แสดง
ทางการ
กัน
มันดี
แสดง
มีอารมณ์หลายๆอารมณ์เข้ามาแล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่
แต่เป็นก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับ
ความพร้อม
ตัวใหญ่ตัว
น่าจะเกือบ 100%แล้วเนอะ นะอยู่ให้ เราเป็นไงบ้างเห็นเขาแล้ว
ก็จริงๆก็ดีใจที่แบบว่าเขาตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วก็ภูมิใจครับที่แบบว่า คือเหมือนพอเราทำงานตรงนี้ด้วยกันเนาะเราเหมือนเป็น partner กันแหละเราก็ดีใจที่แบบ คนที่อยู่ข้างๆเราเป็น partner กับเราแบบพร้อมที่จะแบบสู้ไปกับเรา
อย่างนั้นเองก็เดี๋ยวต้องมีภารกิจคือต้องเดินบนส้นสูง
ทั้งเรื่องไหมทั้งเรื่องไหม
ยังไงบ้าง
ไม่ทั้งเรื่องไม่ทั้งเรื่องก็เป็นก็
เอาไว้ทั้งเรื่องไว้ทั้งเรื่อง
เป็นบาง part ครับเป็นบาง part กับส้นสูงแล้วก็มีฝึก หลักๆก็คือจะมีให้เทรนเนอร์มาแล้วก็ train ออกกำลังกายบนรองเท้าส้นสูงแทนที่จะเป็นแบบผ้าใบ
จริง
ยากไหมพอต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับรองเท้าส้นสูง
ยากนะคือ ครั้งแรกที่ใส่ยังจำได้เลยว่าแบบเขาไม่น่าคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาสิ่งนี้แบบถูกคิดค้นมาทำไมกันหรอแบบมันเดินมันทรมานมากจริงๆแต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วมันก็เริ่มชินพอเริ่มชินมันก็ได้ซึมซับ ความสวยงามแล้วแบบมันก็มันมีจริตอะไรบางอย่างที่แบบว่า ถ้าไม่ใส่ก็อาจจะยากนิดนึง
ก็มารอดูว่าจะมีการผาดโผนบนรองเท้าส้นสูงหรือไม่ แล้ว part ฝั่งนู้น
สิงสาลาตายของเรา
ซีรีส์
ใช่
ไอ้หรือ
สิงสะ
Pit Babe สองมาก่อน
เราก็ใส่ส้นสูงอยู่นะตอนเนี้ย
เราจะส่ง
แต่ Pit Babe สองมาก่อนใช่ไหม
ส้นสูงกันด้วยเหรอ
มีส้นสูงอยู่
อะไรนะครับ
Pit Babe สองมาก่อนสิงสาลาตายใช่ ไหม
Pit Babe สองก่อนครับ
เล็บสองครับ
ตอนนี้ก็กลับมา Pit Babe สองก่อน เดี๋ยวทุกคนก็เริ่ม อย่
บทมาแล้ว
เนี่ย
างสองคนนี้เขาจะควบคู่ไปเลย
คนสองคนนี้น่าจะหนักนะ
ก็จะ
แต่ช่วงนี้
ยากหน่อยก็
นิดนึง
เอายากหน่อยมันจะต้องเปลี่ยน
สู้ๆนะครับครับ
challenge ตัวเองเรื่อง
ต้อง challenge ตัวเองว่า
character ตัวละคร
ฉันคือใครและใครคือฉันในวันนี้งงไปหมดแล้ว
ฉัน
น่าจะยากอยู่
นั่นแหละเดี๋ยวก็จะเปิดกล้อง Pit Babe เหมือนกันเร็วๆนี้ครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้อวยพรปีใหม่ให้พี่ สื่อหน่อย อวยพรก่อนก็ได้
Hi
ทีละคนเลยทีละคน
Hi
อ่ะทีละคนเลยก็ได้
ก็ขอสุขสันต์
ปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะครับสำหรับทุกๆคนเลยนะขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนก็ระมัดระวังนะครับดูแลสุขภาพอย่าลืมกลับบ้านไป ไหว้ผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันปีใหม่นะครับก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับอะไรที่ไม่ดีก็เริ่มต้นกันใหม่ในปีหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมมาร่วมเขาน์ดาวน์กับพวกเราในงาน Thailand Amazing Countdown ด้วยนะครับ
ก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ทั้งผู้ชมทางบ้านแล้วก็พี่ๆสื่อด้วยนะครับ ยังไงแก๊ง Pit Babe นะครับ อย่าลืมพวกเรานะครับ พวกเราก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ แล้วก็เข้าดาวปีนี้มาเจอกันได้ที่นี่เลยครับ ICONSIAM ครับผม
ก็ Happy New Year นะครับ ก็ปีใหม่ปี 2025 ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ มีความสุขแล้วก็ คิดสิ่งใด สมหวังตามปรารถนาทุกอย่างนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับที่นี่ครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลกครับ Amazing Thailand Countdown ICONSIAM ครับ แล้วก็มาเจอกับพวกเราครับวันที่ 31 นี้ครับ
ขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงลูก
Insert.